โอเค <sighs> โอเคก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมนะฮะ อยู่กับผมเองนะฮะ ไม่รู้ว่าขี้เกียจตั้งชื่อมัวสัวๆคือวันนี้เรามาอยู่ในเกม Minecraft นะ นี่ Minecraft เซิร์ฟเวอร์เดิมเลย ก็คือเซิร์ฟเวอร์ Minecraft แดนอาถรรพ์นั่นแหละ อีกสักพักก็จะจบซีรีส์นี้ ซีรีส์ Minecraft แดนอาถรรพ์ มันจบเร็วจังเลยพี่พี่มันจบเร็วจังเลยน้อง อืม ก็มันจบเร็ว พูดอะไรไม่รู้เรื่อง คือผมได้สร้างประตู Nether เสร็จแล้ว เก็บลมวัว เหลือที่ที่เหลือก็แค่สร้างบ้าน กลับไปขโมยอัปปาก้าคนอื่นมาเรื่อยๆ แค่นี้ ซึ่งไก่ก็หมดแล้ว ดูดูดู อืมอืมอันนี้เอาไปกิน นี่ sugar cane ผมโตเป็นเท่าเกือบเท่าต้นไม้ ได้ไก่อีกสามตัวมี sugar berry โอเค let's go ไปตะลุย อะไร โอ้ไปไปนรกกัน ไม่ใช่ไปนรกของจริงนะ นรกกับเกม ไม่ใช่ของจริง ซึ่ง นรกที่เนี่ยมันเป็นอะไรที่ สุดๆมากเลย โอ้ย ลืม ลืมบอกไว้ที่ว่า อุดอุดจับไปจับ เออได้หมูหันได้อาหารเย็นแล้วมื้อนี้ ไอเป็ด หมูย่างวันนี้กินหมูกระทะร้อนๆกระทะอร่อย เราไม่ต้องกินหมูกระทะเรากลับไปที่บ้านดีกว่านะ นี่ตูทั้งหลายมาดี มาดีเฮ้ย หนึ่ง เออ นี่ตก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  nice ได้ไหมไม่ หนีตกไปแล้ว เออหมูย่าง มาเยอะเหมือนหรอ เหมือนหรอ เหมือนหรอ คุณเจแล้วคุณหล่อมากเลย ไม่ นี่ไปบู๊คนเดียว ลืมเอาบล็อกมา ที่ผมไม่ได้ลงคลิปสามวันก็คือไปทะเลกับน้องๆ น้องผมมีน้องนะ โอ้ยโยโร อุดอุดอุด อุดอุดอุดโอ้ มาดิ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 จะเป็นหมูย่างเร็วๆดิหมูย่างเร็วๆดิ ตายตาย ตายหมูหันมาดิ นี่ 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 หมูย่าง ไปอย่าง มาดิไอหมูอุด ไออุด อุด อูดตัดเอามาดิเอาเอาตัดมาดิ nice พวกนั้นอยู่ตรงนู้นตรงนี้ เฮ้ยเฮ้ย what the ได้ this เอากลับไปบ้านได้ไหม เฮ้ยอันนี้เก็บไปกับเก็บเก็บ อันนี้ต้นอะไรอ่ะ อู้ต้นไม้นรกได้แล้ว นี่อะไร เอากลับบ้านไปดีกว่า ตอนนี้กลายเป็นซีซั่น เดี๋ยวจะมี Minecraft ซีซั่นใหม่ชื่อว่า Minecraft ซีซั่นแบบ Daily World นะ จะเป็นซีซั่นที่มีแต่ภาคหลอนๆจะลุยบ้านนรกแบบนี้ ไปหาสู้กับมังกรเนเธอร์แบบ จะได้กันยังไงอู้ ไอหมูอู้ กับตกลาวาตายเพราะใครหนีหนีหนี เราจะไม่เสียง ยังไม่เสียงนะ เอาเห็ดไปดีกว่า เห็ดอะไรกันนี่อยู่ในนรก ดูดู อันนี้ แบตก็จะหมด ก็มันนรกนี้เอาไปทำอะไรได้ก็ไม่รู้ สต็อปเบ็ด ลืมไปว่า ต้องอยู่ตรง อยู่เพลไหมครับอะไรกุจิกุจิ อาจารย์สมชื่อ มึง กี้เสียไปหนึ่งอันเลย เดี๋ยวจัดบ้านเสร็จแล้วก็จะไปนรกต่อ เราได้เนื้อหมูตั้งสิบแปดเอาเอาไปย่างดีกว่า อันไหนมันเยอะๆ เอาไปเลย ชั้นสองไปทำห้อง ชั้นสองคือห้องเก็บของนะ ฮะ นี่ห้องเก็บของของเก็บ นี่คือเหล่าอาวุธทั้งหลาย นะ เราไปประจนภัยมาเราก็ต้องเก็บของอย่างนี้ ถ้าบล็อกก็จะอยู่ในโซนนี้ อันนี้คือบล็อกอะไรก็ไม่รู้ ต้นไม้แล้วก็เห็ด เห็ดอยู่ในโซนนี้กัน แล้วก็อุ้มหนังหมูหนังหมาหนังไก่หนังอะไรก็ไม่รู้ เออไปอยู่ในโซนนี้ โอ้ เก็บ เอาไข่ไปทำอันใหญ่ ไปเลยเก็บไปเลย นี่จะบล็อกมาสี่สิบห้าห้าสิบห้าหกสิบสี่เอาไป สามหกเก็บเก็บ เก็บโอ้เต็มแล้ว ไฟใช้แก้พังเหรอ ถือว่าใช้พัง โอ๊ย เผาหมูเผาไก่อยู่โอเคระหว่างรอเผาหมูเผาไก่เราก็จะ ไปตัดไม้เสบียงอ่ะ ไม่ใช่เสบียงด้วยซ้ำ ไปตัดไม้เพื่อเอามาใส่ฟิว รู้ไหมตอนเด็กๆอ่ะกว่าจะได้ผมก็จะกว่าจะได้เตียงในเกมเนี่ย จะเปิดบล็อกเกียร์สี่ไปเอาเท่านั้น ใช่รู้บล็อกนี้ทำอะไรได้ เออช่างมันก่อน ผมอยากได้ ขวานออกซิเดียน กับ ดาบออกซิเดียนแล้วก็ชุดเกราะออกซิเดียนเอาเอาชุดเรียกง่ายๆเอาชุดเกราะออกซิเดียนมาให้หมดเลย อันนี้มาทำอะไร ต้องไปเช็คข้างล่าง ปิดก่อน อืม อืมมันไร้ประโยชน์มากเลย ใช่แล้วมันไร้ประโยชน์มากเลย แผนการปล้นอัลปาก้าสำเร็จไหมยังไม่เจอใครสักคนหนึ่งเลยจะพูดทำไมเนี่ย อุ้ยจะเอาทำไม อุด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 มามามาเนื้อตัวเองได้ อืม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  โอเค เดี๋ยวค่อยไปเจอเดี๋ยวค่อยไปหาเหมืองกัน นอนต่อ โอเคก่อนที่จะไปนรกอ่ะ กินข้าวแป๊บ ก่อนไปนรกขอกินข้าวแป๊บแล้วก็จะไป หากัน อีเนื้อหมูได้เยอะดี ของจากนรกก็ดีอย่างเงี้ย อีปิกของจากนรก สวัสดีน้องเขียวเจอกันตั้งแต่ อี พี แรกเลย ตาย ตาย ต้องตีสามครั้งถึงตาย อืมอืมอืม ยี่สิบสิบสองนาทีแล้ว ต้องไปเข้าเหมืองสักประมาณ หนึ่งนาทีอะ เพราะว่าต้องถามต้องถามคนตัดต่อด้วยก็คือคนที่อัดคลิปอยู่ตอนนี้ ว่าจะอัดไหวหรือเปล่า ไม่ว่าจะตัดไหวหรือเปล่าเออพูดอะไรลงไป อุดอุดอุด อุดอุดอุด มีอะไร กินโชว์เลยกินโชว์ อุ้ยอุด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 เอาเนื้อฝาก อุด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 ท้องเหรอ อู้อู้ทองได้ได้เศษเหล็กมาไม่เศษทอง อุดนี่อะไร อู้ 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 อู้ปาร์ตี้หมูหันเดียววันนี้ ชู ตีปิโนตีปิโน อุ้ย ว้าว nice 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 อู้อู้ อันใหญ่ อันนี้อันนี้ไม่รู้จริงๆว่ามันคืออะไร ประตูนรกของประตูนรกของประตูนรกอะ วันนี้คนได้แค่นี้ ก่อนกลับขอหาทางกลับบ้านแป๊บนึง หาไม่เจอโอ้ยยังไงประตูนรก ก่อนจะขอกลับบ้านแป๊บนึง อุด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  โอ้ โอ้ไอ้เจ้าเก่านี่ นี่แป๊บ แค่จะกลับบ้าน โอเคคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้